วันนี้ตอบคำถามจากทางบ้านนะ ใครดูช่อง KNOW Name นะครับ จะซื้อรถยุโรปนะ ดูคลิปนี้ให้จบนะ ตอนนี้รถยุโรปราคาตกมาก มีคนบอกว่าจริงๆอะรถยุโรปประมาณ ห้าแสนเนี่ย ซื้อมาต้องซ่อมไหมครับ รถประมาณไม่สองแสนกว่าต้องซ่อมไหมครับ วันนี้มีรถยอดนิยมประจำรุ่นเลยนะครับ คือ BMW F สิบ เป็น ห้าสองสาม ไอ ลูกค้าเพิ่งซื้อมือสองมานะครับ ไม่ถึง ตอนนี้ไม่สองแสนห้า ลูกค้าซื้อมาประมาณไม่สองแสนสี่ห้านะครับ ไม่ถึง ห้าพัน โล ลูกค้าเขาทราบปัญหาแล้วล่ะ ขับเข้ามาหาเรานะครับ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะ ลูกค้าขับคันนี้มาจากลาวเลยนะครับ เขาเขาใช้อยู่ที่ประเทศลาวแล้วเขาทำธุรกิจอยู่ที่นั่น เขาเลยกลับมาหาเรา แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือซ่อมเบ็ดเสร็จไปนะครับ เกือบ สองแสน หรือพี่ๆทุกท่านลองคำนวณเอาเองดีกว่า ว่าถ้าซื้อรถประมาณนี้มันต้องซ่อมประมาณนี้อยู่แล้ว ซื้อรถแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแหละ แต่ถามผมว่าก็ไม่มีที่ไหนนะครับ เขารื้อซ่อมให้คุณได้เยอะ เพราะเอาจริงรื้อซ่อมมามันไม่ได้กำไรหรอกครับ คันนี้จริงๆลูกค้าต้องการให้เก็บแบบสมบูรณ์พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก้ปัญหาเรื่องรั่วนะครับ เรื่องปั๊มติ๊กนะครับที่เขามีปัญหานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องไฟหน้า เขาอยากได้ไฟหน้าหลังที่มันใหม่นะครับโอ้ไฟหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังไฟหน้านี่เป็นเคสใหญ่เลย เพราะส่วนใหญ่รถ สิบ กว่าปีเนี่ย ส่วนใหญ่เบนซ์ บี เอ็ม นะ ไฟหน้าเสียหมด ข้างในมีโมดูลเพราะน้ำมันเข้าครับ สายไฟมันกรอบมาเลยช็อต ต้องจัดการเปลี่ยนสายไฟข้างในใหม่นะครับ เปลี่ยนกรอบใหม่ คันนี้ซ่อมไปเสร็จไป สองแสน เดี๋ยวดูดีกว่าว่า สองแสน นี้เขาทำอะไรไปแล้วบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ KNOW Name ด้วยนะครับ
มีรถเข้า service อีกหนึ่งคันนะครับเป็น BMW F สิบ นะครับคันนี้ลูกค้าขับมาจากเวียงจันทร์นะครับเข้ามาตรวจเช็คกับทางอู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเหลวมีอาการสตาร์ทลากยาวนะครับแล้วก็มีอาการเครื่องยนต์สะดุดนะครับผมนำเข้ามาตรวจเช็คนะครับคันนี้ไมล์ สองแสนห้าหมื่น กว่ากิโลนะครับคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนออยเครื่องออยเกียร์มาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเสนอออยเครื่องออยเกียร์ท่อน้ำต่างๆนะครับในการ service ครั้งใหญ่นะครับรอบนี้เพราะว่าไมล์ สองแสนห้าหมื่น กว่ากิโลนะครับออยรอดมาได้นะครับปกติไมล์แสนกว่าออยเครื่องออยเกียร์แตกหมดแล้วนะครับแต่คันนี้ถือว่าโชคดีนะครับไมล์สองแสนกว่านะครับออยยังไม่แตกนะครับเดี๋ยวเราขึ้นดูด้านล่างต่อนะครับส่วนด้านบนเราไล่ตรวจเช็คดูแล้วนะครับผมไม่ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับด้านบนเดี๋ยวดูด้านล่างนะตอนนี้เราถอดแผ่นใต้ท้องออกมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะตรวจเช็คด้านล่างนะครับของรถลูกค้านะครับว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่น้ำมันรั่วซึมนะครับตอนนี้สิ่งที่เราเจออ่าอย่างแรกเลยนะครับมีน้ำมันรั่วซึมระหว่างเครื่องกับเกียร์นะครับอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะฮะด้านหลังนี้จะเป็นซีลคอหลังนะครับที่รั่วซึมนะครับแล้วก็จะมีประเก็นอ่างนะครับซึมนิดนึงนะครับตามตะเข็บนะครับผมถึงระยะเวลา service แล้วนะครับเราก็จะมียางแท่นเครื่องนะครับทรุดแล้วนะฮะถ้าถ้าทรุดแล้วมันจะนั่งติดอยู่อย่างนี้เลยระหว่างเครื่องกับยางนะฮะสองข้างนะครับซ้ายขวานะครับส่วนด้านหลังนะครับมียอยยางนะครับสองตัวนะมีหน้าหนึ่งตัวมีหลังหนึ่งตัวนะครับผม ส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายมีบูชหิ้วเฟืองท้ายนะฮะ บูชหิ้วเฟืองท้ายขาดแล้วนะครับผมเวลาเปลี่ยนต้องยกชุดนะครับสามตัวนะครับผมแล้วก็มียางกันฝุ่นนะยางกันฝุ่นเสื่อมสภาพแล้วนะครับแตกลายงาใกล้ขาดแล้วนะครับแล้วก็บูชตัว H นะครับ บูชตัว H ก็คือตัวนี้นะฮะตัวนี้ขาดนะครับผมทั้งซ้ายและขวานะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามีบูชเบิกแยกหรือเปล่านะครับอาจบางถ้าไม่มีแยกก็ต้องเปลี่ยนทั้งปีกนกเลยนะครับด้านหลังนะ
อันนี้สีน้ำมันเครื่องของลูกค้านะครับดำปิดปีเลย แต่ก็ลูกค้าแจ้งว่าลูกค้ายังไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวเราเติมของเก่าไปเราเก็บไว้แล้วนะครับแต่ดูสีนะ สีจะค่อนข้างดำแต่เวลารื้อ มาแก้รอยรั่วนะครับต้องเปลี่ยนซีลนะ โอ้รื้อไม่ยากมากนะครับต้องลอยแพลง แล้วก็ยกเครื่องขึ้นนะครับ พื้นที่ทำงานมันน้อยมากๆไม่งั้นต้องรื้อเครื่องลงนี่ยานยักษ์เลยพวกซีลพวกนี้นะพวกนี้จะเป็นพวกซีลท้ายซีลท้ายเครื่องนะครับ พวกซีลต่างๆ O-ring พวกนี้สำคัญอย่างหนึ่งนะคุณรู้ไหมว่า O-ring พวกนี้ ถ้ามันเสื่อมสภาพนะครับน้ำมันมันจะค่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆซึ่งถ้าไหลหมดเนี่ยมันจะมันจะเป็นอะไรที่รั่วตลอดเวลานะครับดังนั้น O-ring พวกนี้เนี่ยสำคัญมากแล้วรื้อยากมากนะครับต้องยกเกียร์ลงมานะเพื่อเปลี่ยน O-ring นะครับ เดี๋ยวช่างจะจัดการ service ให้ครบเลย ตอนนี้ช่างจัดการแก้รอยรั่วข้างบนเรียบร้อยนะครับยางฝาวาล์วเรียบร้อยเปลี่ยนอ่างเครื่องอ่างเกียร์เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะมาเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะครับ
ออยเกียร์
ออยเกียร์นะตัวนี้จะเป็นตัวซีล
ฐานตัวนี้ฐาน
ซีลฐานออยเกียร์นะแต่ดูสีนะครับดูน้ำมันเครื่องเนี่ยพวกนี้เนี่ย ไม่ค่อยดีแล้ว ซีลมันแข็งหมดแล้วนะครับ มันมีรอยรั่วตามต่างๆ
คันนี้นะครับเป็น BMW นะครับตัว F สิบ นะครับเครื่องหกสูบนะครับเบนซินนะครับคันนี้นะครับมารหัสเครื่องนะครับเป็น เอ็น ห้าสิบสอง นะครับตัวหกสูบนะครับ คันนี้นะครับเอ่อทำการ service ชุดใหญ่นะครับเข้ามา service กับเรานะครับเราตรวจเช็คนะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับซีลข้อเหวี่ยงหลังเครื่องนะครับรั่วน้ำมันเครื่องรั่วอยู่นะครับแล้วก็อ่างเครื่องนะครับที่รั่วตะเกียงออยเครื่องออยเกียร์นะครับคันนี้นะฮะแล้วก็มีตัว เกี่ยวกับระบบท่อน้ำนะครับตรงนี้ข้างเครื่องนะครับท่อน้ำเสื่อมสภาพนะครับมีคราบน้ำ coolant รั่วไหลออกมานะครับแล้วก็มีการ service นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับมีทั้งหมด เป็นพวกบูชปีกนกต่างๆนะครับบูชที่เฟืองท้ายนะครับแล้วก็ยางหุ้มเพลาขับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับของเราจัดการเบิกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นของที่เราเบิกมาเบื้องต้นนะครับจะมีปะเก็นอ่างเครื่องนะครับแล้วก็พวกซีลข้อเหวี่ยงหน้านะครับ โทษนะครับเป็นซีลข้อเหวี่ยงหลังนะครับแล้วก็ซีลหน้าท้องเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็นออย ออยเครื่องนะครับแล้วก็มีพร้อมประเก็นนะครับประเก็นออยเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นส่วนของระบบน้ำนะครับจะมีท่อน้ำข้างเครื่องทั้งสองเส้นนะครับแล้วก็วาล์วน้ำไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นออยเกียร์นะครับพร้อมประเก็นนะครับ แล้วก็ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ เราใช้เป็นน้ำมันเกียร์ตรงเบอร์นะครับ แล้วก็พร้อมชุดอ่างเกียร์ออโต้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นของช่วงล่างนะครับ ก็จะมีพวกบูชปีกนกหลังนะครับ แล้วก็บูชหิ้วเฟืองท้ายนะครับ บูชตัว H นะชุดนี้นะครับ อยู่อยู่ข้างด้านหลังนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นเฟืองท้ายนะครับ เราจัดการเบิกของแท้ห้างนะครับ แล้วก็ ยอยางนะครับข้างหน้าหลังเลยนะครับสองตัวนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนแท่นเครื่องนะครับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นยางหุ้มเพลาขับนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ให้ช่างเราทำการ service ให้เรียบร้อยนะครับ เก็บรั่วเครื่องยนต์ไปเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะยกเกียร์นะครับ คันนี้นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะฮะ เอ็น ห้าสิบสอง เอ็น นะครับ หลายรายการเลยดูจากใบ job งานบิลของลูกค้านะครับ ทั้งเก็บรั่วรั่วเครื่องนะครับ แล้วก็ ระบบน้ำนะฮะ เครื่องยนต์มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะเป็นพวก oil เครื่อง oil เกียร์นะครับ แล้วก็ซีลข้อเหวี่ยงหลังนะฮะไปเก็บอ่างเครื่องนะฮะซีลหน้าท้องเกียร์นะครับ แล้วก็มีการ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ ยางแท่นเครื่องนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างเราทำการยกเกียร์ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน ซีลข้อเหวี่ยงหลังเครื่องแล้วก็ซีลหน้าท้องเกียร์นะครับ ต้องยกเกียร์ออกมานะครับ ดูของกันนะครับ อันนี้จะเป็นพวกซีลนะครับ ซีลข้อเหวี่ยงหลัง แล้วก็ซีลหน้าท้องเกียร์นะครับ แล้วก็ oil เครื่องนะครับ แล้วก็ O-ring oil เครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น oil เกียร์นะครับ เราจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนี่เป็นของเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพท่อน้ำนะครับที่เราเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้จะเป็นท่อน้ำตรง วาล์วน้ำไฟฟ้านะครับ แล้วก็วาล์วน้ำไฟฟ้านะครับยังไงนะครับ ให้ช่างเราทำการยกเกียร์ออกมาก่อนนะครับจัดการ service เปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงหลัง แล้วก็ซีลหน้าท้องเกียร์นะครับ
เราจัดการ service ยกชุดใหญ่เลยนะครับของรถคันนี้นะนะครับเปลี่ยน oil เครื่อง oil เกียร์นะครับท่ออินเตอร์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนยอยต่างๆนะอันนี้ oil เครื่อง oil เกียร์นะครับวาล์วน้ำเปลี่ยนครบหมดเลยนะ ไมล์ประมาณ สองแสน กว่าแล้วเนาะ service ชุดใหญ่แบบนี้บอกเลยนะครับใช้ได้ยาวๆนี่ท่อรอยรั่วต่างๆเนาะตัวเพลากลางนะครับมันขาดหมดแล้วเนาะนี่จัดการเปลี่ยนให้ครบหมดทุกอย่างอันนี้ก็จะเป็นยางแท่นเครื่องนะครับ ใครใช้ บี เอ็ม นะถ้าใช้เยอะผมแนะนำคันนี้นะ เขาขับมาจากประเทศลาวนะครับ เป็น เอฟ ซี จากทางลาวนะเขาเป็นคนไทยนะครับแต่ไปกับลาวต้องบอกว่าขับมาไกลมากนะครับ เราจัดการ service เดี๋ยวเขาจะจัดการ service เรื่องไฟนะอีกอย่างที่เจอบ่อยๆนะครับไฟหน้ามันชอบแตกรายงานแล้วที่สำคัญมันชอบรั่วเพราะสายไฟข้างในกรอบแตกหมดแล้วนะครับมันจะทำให้เกิดการช็อตได้นะครับ short circuit บ่อยมากนะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าคนใช้รถมือสองหรือพอใช้เรื่อยๆสิ่งที่จะขาดคือตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นปิดใต้ท้องนะครับเนี่ยจะมีรูอุปกรณ์ ผมแนะนำพวกนี้ช่วยได้นะเวลาลุยน้ำนะครับอุปกรณ์ข้างในเกียร์พวกสายไฟจะได้ไม่โดนนะครับ โดยเฉพาะรถไฮบริดผมว่าสำคัญมากนะใครใช้พวก Active เซเว่น นะ เช็คใต้อุปกรณ์ปิดใต้ท้องดีๆนะครับเพราะพวกนี้นี่คือมีปัญหาเนี่ยมันช่วย save ไปได้เยอะมากเลยนะครับสามารถสั่งได้นะคันนี้สั่งซ้ายขวามาได้เลย
ดับเบิลยู F สิบ นะครับ ตอนนี้เรายกเกียร์ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรารื้อ ตัวปั๊มเกียร์ออกมาแล้วนะครับผมเพื่อแก้ไข O-ring หม้อปั๊มเกียร์นะครับ มันรั่วนะครับผม ทำให้มีน้ำมันไหลนะครับนี่เราทำการแก้ไข O-ring ปั๊มน้ำมันเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราประกอบวาล์ว body ประกอบอ่างเกียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการยกเกียร์ขึ้นไปที่ตัวรถนะครับผม เดี๋ยวทำการวิ่ง test ดูนะครับ ว่ามีจุดรั่วอีกหรือเปล่านะครับผม
อันนี้นะครับเป็นตุ๊กตาเพลากลางที่จัดการเปลี่ยนนะคุณดูตัวเก่าดูสภาพชิ้นเก่านะครับ ดูสภาพขาดหมดแล้วนะนี้จัดการเปลี่ยนตัวใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอาการหนึ่งนะครับเขาลูกค้าเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กน่าจะน่าจะเริ่มถอยแล้วนะครับเวลาเหยียบนะเขาบอกว่ามันสะดุดนะครับ นี่ปั๊มติ๊กจะอยู่ฝั่งนี้นะจริงๆอีกปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าลูกค้าส่วนใหญ่ได้กลิ่น นะครับน้ำมันชอบชอบน้ำมันเบนซินนะน้ำมันดีเซลนะครับ รั่วลงมาส่วนใหญ่จะรั่วตรงฝาปั๊มติ๊กตรงนี้แหละครับเช็คได้เลย เนี่ยพวกพวกพลาสติกตรงนี้จะเป็นพลาสติกตัวบนนะครับถ้ามันรั่วเนี่ยมันจะมีรอยแตกแล้วมันจะชอบจะรั่วฝั่งนี้นะ
คันนี้ลูกค้าซื้อปั๊มติ๊กมาเองนะ ยาง O-ring ฝาถังปั๊มติ๊กนะมันไม่มีแถมมานะครับอันนี้มันบวมยืดแล้วนะครับเพราะว่ามันโดนน้ำมันนะครับอันนี้อาจจะต้องสั่งเพิ่มนะครับผม อยู่จุดนี้นะครับเขาไม่แถมมาให้นะครับมันต้องสั่งแยกนะครับ มันบวมแล้วนะครับ BMW F สิบ นะครับ ลูกลอยถังน้ำมันลูกค้าน่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าตอนที่เราถอดปั๊มติ๊กมาเปลี่ยนนะ น้ำมันมันเต็มถังเลยนะครับแต่พอ เราเอาออกมาทดลองวิ่งนะครับลูกลอยมันลูกลอยเกน้ำมันมันขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวเอาไปทำช่วงล่างให้จบก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาตรวจเช็คลูกลอยให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับอีกหนึ่งอาการนะครับก็คือเติมน้ำมันเข้าไปในถังเชื้อเพลิงแล้วนะครับ เกจน้ำมันเพี้ยนเกจไม่ขึ้นนะครับเนื่องจากว่านะครับ ลูกลอยฝั่งด้านซ้ายของถังมีปัญหานะครับต้องเปลี่ยนยกถังน้ำมันนะครับ เราถอดถังน้ำมันมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะฮะฝั่งลูกลอยฝั่งด้านนี้นะครับไม่มีขายแยกนะครับต้องเปลี่ยน ยกถังน้ำมันเลยนะครับสำหรับ BMW F สิบ นะครับ
อีกอุปกรณ์หนึ่งที่พังบ่อยๆนะครับก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเช่นหลอดไฟนะครับปกติสิบกว่าปีแล้วเนาะหลอดไฟมีการเสียเป็นเรื่องปกตินะครับการเปลี่ยนกรอบแนะนำว่าหาร้านที่ทำโดยเฉพาะนะครับเพราะไม่งั้นน้ำเข้าส่วนใหญ่ถ้าน้ำเข้ามันจะช็อตแบบนี้ครับข้างในเนี่ยเนื่องจากว่าหลอดสิบกว่าปีแล้วตัวสายไฟข้างในทั้งหมดนะครับมันก็เลยเปื่อยพอเปื่อยเสร็จไฟโดนสายไฟโดนสายไฟมันเลยช็อตนะครับแล้วมันชอบลามเข้าไปที่กล่องนะครับหรือตัวโมดูลมันโมดูลแพงนะครับโมดูลเนี่ยแนะนำว่าพวกนี้ต้องใช้ของแท้ แนะนำว่าจริงๆ ถ้ารถสิบกว่าปีแล้วนะครับ มีปัญหาเรื่องไฟเนี่ยให้รีบดูนะ ไม่งั้นมันจะเสียที่โคมทั้งโคมนะนะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งปัญหา คันนี้นะครับ เราเปลี่ยนสายไฟข้างในทั้งใหม่ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนกรอบเปลี่ยนเลนส์นะครับ เอาง่ายคือผ่าไฟออกมา แล้วก็ซีลเข้าไปให้ใหม่นะครับ แก้หลายรอบเลยนะ เพราะว่าตัวโฟมมันตัวโคมมันก็มันก็เก่าแล้วเนาะ แต่แก้สายไฟใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโมดูลใหม่ ดังนั้นถ้าเริ่มจะเสียแนะนำรีบแก้มันจะได้ไม่เสียเยอะนะครับ นี่คือปัญหาที่เจอใน บี เอ็ม ดับเบิลยู บ่อยๆ ไฟหน้านะครับ เอฟ สิบ นะ มันมัวแบบนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจัดการทำ นะครับ ไฟนะครับกรอบนะ แล้วก็สายไฟข้างในมันกรอบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจัดการทำให้ก่อนเลยนะ ลูกค้ามีปัญหาเฉพาะหน้าฝนอย่างนี้นะครับ แล้วน้ำเข้าด้วย
อาการสตาร์ตตอนเช้าแล้วเครื่องมีอาการ รอบสวิงนะกระตุกประมาณห้าวินะครับแล้วก็จะนิ่งนะ ตอนนี้เราไล่แก้ไปหลายจุดแล้วนะครับ ทางล้าง โอ ทู ล้างเซ็นเซอร์ทุกตัวนะทีนี้มาเหลืออย่างหนึ่งปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กตัวนี้ลูกค้าเป็นคนซื้อมาเองนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนปั๊มติ๊กอีกลูกหนึ่งนะที่เป็นของเชียงกงนะ ใส่เข้าไป เมื่อกี้ลองสตาร์ทนะเราใส่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะข้ามคืนไว้ แล้วก็เมื่อกี้ลองสตาร์ทดูนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทไม่มีอาการ กระพือสะดุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะลอง test จนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทีนะครับ เอฟ สิบ นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนปั๊มติ๊กไปแล้วนะเมื่อเช้าเราทดลองสตาร์ทนะครับเครื่องยนต์นิ่งปกตินะครับแล้วเราก็ ลองทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะ อันนี้เดี๋ยวเรา ลองสตาร์ทอีกนะครับผมปกติสตาร์ทแล้วมันจะมีอาการเครื่องสวิงนะครับประมาณห้าวินะเราก็จะนิ่งนะฮะ อันนี้เราเปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่ไปนะครับ อันนี้เครื่องยนต์โหลดเดินนิ่งปกตินะครับไม่มีการเดินหอบนะ ตอนแรกของลูกค้าเดินหอบมานะครับ เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่ไปแล้วที่ลูกค้าซื้อมาก็ไม่หายนะครับอันนี้เป็นปั๊มติ๊กเชียงกงนะเปลี่ยนไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เครื่องสตาร์ทติดไม่มีอาการสวิงนะครับเดี๋ยวเราจะทดลอง ให้แน่ใจอีกทีนะครับในวันจันทร์เนาะ
เอฟ สิบ นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะโอ้คันนี้นี่ตอนแรกมาคิดว่าไม่เยอะนะครับ หลักๆคือมีไฟนะ ไฟหน้าที่เขาเสียนะครับทำสายไฟใหม่ แล้วก็เอา service เครื่องยนต์นะครับ เฟืองท้ายต่างๆ แล้วก็มันเจอปัญหาเยอะมากนะครับ อย่างน้ำมันเนี่ย ปั๊มติ๊กที่เขาบอกว่าเสียเนี่ย พอซ่อมจริงๆ คือมันเสียทั้งสองนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งถังเลย ทำช่วงล่างนะครับ ไฟทั้งหมดใหม่ โอ้เอาจริงรถ เอฟ สิบ เป็นรถที่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆขับดีนะ คันนี้จริงๆเป็น ตัวเครื่องตัวแรกนะครับ แต่บอกเลยว่า รถตอนนี้ถูกนะ แต่ service จริงๆก็ ถึงระดับหนึ่งเลย แพงเลยนะครับ เบ็ดเสร็จสุดท้ายแต่ขับดีมากนะ ใครซื้อรถยุโรปแนะนำว่าเข้ามาตรวจเช็คซ่อมก่อนนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาใหญ่
ครับรถมีอาการเครื่องสตาร์ทตอนเช้าแล้วเครื่องสะดุดนะครับ เราถอดหัวเทียนออกมาดูนะ หัวเทียนนี่ถือว่าดำมากเลยนะครับอันนี้คือต้องเปลี่ยนนะเดี๋ยวหกหัวนะครับ แล้วก็ให้เดี๋ยวให้ช่างนะครับทำการถอดหัวฉีดออกมา test ล้างนะครับ
BMW F10 นะครับ คันนี้ แก้ไขจุดอื่นไปเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือหัวฉีดเนาะกับหัวเทียน หัวเทียนเราแกะมาดูแล้วน้ำมันสกปรกนะครับผมดำนะครับ เดี๋ยวเราเสนอลูกค้าเปลี่ยนนะ ส่วนเรื่องหัวฉีดมากับอาการสตาร์ทตอนเช้าเลย แล้วเครื่องยนต์จะสะดุดประมาณห้าวิ แล้วก็เครื่องยนต์จะนิ่งนะครับผม อย่างอื่นเราแก้ไขไปหมดเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มติ๊กนะ ปั๊มติ๊กเดิมที่ลูกค้า ใส่กับตัวรถมาแล้วก็ของใหม่นะที่ลูกค้าซื้อมานะครับ มันไม่ผ่านนะ เราเลยเปลี่ยนปั๊มติ๊กเชียงกงไป อาการสตาร์ททุกครั้งแล้วจะสวิง อันนี้หายไปแล้วเรียบร้อย แต่จะมีอาการอีกหนึ่งอย่างก็คือจอดข้ามคืน ตอนเช้าๆนะ สตาร์ทจะมีอาการสวิงประมาณห้าวินะครับ เราก็นำหัวฉีดมาขึ้นแท่น test นะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ อันนี้เรา test แรงดันอยู่นะ ว่าหัวฉีดปิดสนิทหรือเปล่านะครับ เวลาเราจอดข้ามคืนนะ นี่จะมีอยู่หัวหนึ่งนะครับเนี่ย หัวฉีดมันรั่วนะครับ หยดนะ เข็มมันน่าจะยกแล้วปิดไม่สนิทนะครับ ด้วย ความสกปรกของตัวปลายหัวฉีดนะครับ แล้วก็จะมีหัวนี้นะครับ ที่ฉีดเยอะกว่า หัวอื่นนะครับผม สองหัวนี้เรา test เรียบร้อยแล้วนะ สองหัวนี้ test เรียบร้อยแล้ว ไม่มีอาการรั่วนะครับ แล้วก็ การฉีดฉีดปกตินะครับ จะมีอยู่หนึ่งหัวนะครับ ที่ว่ารั่วนะ หัวฉีด นี่ หัวฉีด BMW F10 นะครับ เครื่อง เอ็น ห้าสอง นะครับ ตอนนี้เราทำการต้มแล้วก็ล้างหัวฉีดไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ test รั่วนะครับ ของตัวหัวฉีดนะ อันนี้เรา test ไปประมาณสองรอบแล้วนะครับ อันนี้เป็นรอบที่สามนะ เดี๋ยวให้ดูที่ตัวปลายหัวฉีดนะครับ รอบแรกเรา test ไปมีน้ำมันหยดที่ปลายหัวฉีดออกมาเรื่อยๆนะครับ เวลา test แรงดันนะ ตอนนี้น้ำมันไม่มีหยดนะครับ ที่ปลายหัวฉีดนะ มีอยู่หัวเดียวนะครับ ที่ว่ารั่วนะครับผม
ได้ดูรายละเอียดการซ่อมรถไปแล้วเนาะทั้งเครื่องยนต์นะครับภายในภายนอกนะคันนี้เบ็ดเสร็จนะครับโดนไปประมาณเกือบ สองแสน หลักๆนะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยตัววาล์วน้ำเราเปลี่ยนวาล์วน้ำไฟฟ้านะครับประมาณ สามพัน นะตัวนี้นะครับมีออยเครื่องออยเครื่องพรมฐานต่างๆประมาณ สี่พัน นะครับแล้วก็ออยเกียร์ประมาณ หมื่นสองพัน พวกนี้ก็จะมีซินต่างๆนะครับซินไม่แพงนะครับแต่ มันต้องยกเครื่องลงเพื่อ service test ล้างหัวฉีดนะครับแล้วก็ล้างพวกท่อพวก โอ ทู นะครับแล้วก็ท่อต่างๆนะครับระบบอากาศระบบน้ำมันให้ดีช่วงล่างคันนี้นะครับถ้าอยากเก็บให้สมบูรณ์นะมันประมาณ สองหมื่น กว่าบาทถึง สามหมื่น อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากเก็บอะไรคันนี้นะครับ service หลายอย่างมากนะครับทั้งระบบน้ำมันนะครับระบบท่อนะครับอย่าง เขาเปลี่ยนท่อปั๊มติ๊กมาแล้วเนาะนะครับแต่จริงๆตัวลูกลอยก็เสียต้องซื้อยกถังมาก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยค่าใช้จ่ายคันนี้ประมาณเกือบ สองแสน รถเก่ายังไงก็ต้องซ่อมครับรถมือสองยังไงก็ต้องเสีย ดังนั้นซื้อแนะนำว่าอย่างที่ผมบอกซื้อที่ทำจบๆนะครับที่ service ถึงถึงครบคุ้มกว่า ผมเชื่อว่าปัจจัยอยู่ที่ราคามากกว่านะครับ ดังนั้นซื้อผมแนะนำว่า body อ่ะเอาจริงรถเก่าคุณไม่ต้องซีเรียส body มากหรอกครับ body ไม่ชนหนัก มีชนบ้างเล็กน้อยไม่ต้องซีเรียสครับ ผมว่าซีเรียสเครื่องเกียร์ดีกว่า เพราะตอนนี้ราคาซ่อมเครื่องเกียร์มันครึ่งหนึ่งของราคารถแล้วนะครับ ใช้รถยุโรป ซ่อมให้ถึงนะครับ ซื้อสภาพดีๆ จบสุดเชื่อเหอะ ผมซ่อมกับพวกนี้มาเยอะ ใครสนใจนะครับ จะซื้อจะขายจะซ่อมก็อย่าลืมคิดถึง KNOW Name นะครับ สามารถจะโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ได้เลยนะครับ ใครใช้รถ Benz บี เอ็ม นะครับ แล้วก็ Lexus เนี่ย สามารถ Book Service เข้ามาตรวจเช็คได้ จริงๆ ซื้อมารถมาผมแนะนำว่า หนึ่ง เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเกียร์ของเหลวก่อน แล้วเราจะทำการเช็คนะครับ อย่างต้นคลิปนะ ที่เราทำการเช็คนะ ผลทั่วไปรถที่เรามาเราทำการเช็คแบบนั้นทั้งหมดเลยนะครับ คือเช็คเลยว่ามีรอยรั่วมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี report ให้จะได้รู้ว่ารถเราเสียอะไรบ้าง อยู่ที่งบประมาณแล้ว เพราะผมบอกเลยว่ามันก็ได้ซ่อมไม่ถูก มีความสุขในการใช้รถยุโรปนะครับ ใครจะซื้อ F สิบ ดูคลิปนี้ เตรียมงบประมาณไว้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย